สวัสดีครับผมอันนี้เพื่อนผมเล่นนะครับผมอาจจะไม่ได้เล่นนะครับผมเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับผม
ใช่ เฮ้ยผมจะมาเล่นอะไรครับ ไอ้นี่ว่าเมืองไทย เมืองไทย เมืองไทยประเทศ เมืองไทย ไม่ใช่ดิเมืองไม่ใช่เมืองไทย เมืองประเทศไทย2ไทยแลนด์ คนไทยแลนด์เข้ามาก็ได้หรือคนอังกฤษเข้ามาก็ได้
เอ็งงั้นให้หมุนมาไว้ตรงนี้นะเอ็งบอกเลยเอ็งช่วยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันจะเอาไอ้เนี่ยออกไป
เห็นแล้วเต็มหน้าเราเลย ไปแล้วครับผมจะแบบที่แต่งตัวเท่ๆนะครับ เองเราแต่งตัวเป็นแฮกเกอร์ทูเบอร์93ทูเบอร์93มาได้ยังไง
ใส่
ทูเบอร์93เนี่ยทูเบอร์เอ้า เอ็งรถ เอ็งดูนี่ดูนี่ดูนี่ เราแต่งตัวเป็นนูบให้ดูเนี่ยอันนี้นูบอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเอ็งให้ดูเนี่ยชุดเนี้ยเดี๋ยวเราใส่ให้ดู
ไม่ใช่แล้วมันมีเพลงเหรอ
ไม่ มันเป็นเพลงของเพื่อนเปิดเสียงดัง มันเป็นดนตรี เนี่ยนะ มีของฟรีด้วยนะไอ้ที่มันเป็นปีกเราซื้อไม่ได้ไม่รู้มันอันล็อกอะไร แต่เรามีของดูมีนัดด้วย
อะไรอ่ะ เอา ไม่อยาก
เนี่ยดูมีนัดอ่ะนี่คุณเท่อะ เอ็งบอกเลยหลายบาทอันเนี้ยถ้าซื้อเป็นล้าน ล้านไหมวะ จะล้านหรือ
โอ้
10 ล้านเราก็ไม่รู้
ย กินแบบนั้นเหรอ เฮ้ย ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อวานเราปวดหัวเราก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่ายังไม่หาย ปวดหัวมากเลยนะ กินน้ำดีกว่า
บอกเลยมี skill มี skin ไอแต่ง
เอ็งอัดคลิปพอยัง
คนเท่ อะไร
เอ็งอัดคลิปพอยัง พอยัง เอ็งพอยังอ่ะ
เราไม่ได้อัดเยอะเท่าไหร่
พอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่พอ
เอ็งออกมาเดินด้วยเหรอ
ใครวะคนไทยด้วยแถม แลนด์
เอ็งลองลงไปที่น้ำตกกันตรงนั้นไหม
มันตกลงไหน
ตรงนั้นอ่ะนั่นอ่ะตรงนู้นอ่ะ
มันไม่ไอ้นี้มันเป็นที่สไลเดอร์เดี๋ยวเราให้ดู
ไม่ใช่
เอาอันนี้ทะเล อันนี้ทะเล
หัวแตกพอดีสไลเดอร์อันนี้ห้ามเล่นนะครับเพราะว่าเล่นแล้วหัวแตกนะครับผม
จริงจริงจริงเล่นหัวแตกจริงมันไม่ระวังอะไรเลย
มันไม่ก็ไม่มีบ่อน้ำให้เรา save เลย
แต่งโดมินัสกันนะครับนี่คือโดมินัสซ้อนโดมินัสนะครับนี่ดวงตาข้างหลังก็มีอ่ะครับเนี่ยครับ นี่คือ
เหมือนอายเลยอะครับ
นี่ครับตาเขาแล้วครับนี่คือฮาราวีนะครับโดมินัสฮาราวีนะครับผมใส่หมดเลยนะครับผมใส่หมด
หมดแก๊งเลยนะครับ
ถ้าจะซื้ออ่ะโค่นแพงครับ
ราคาประมาณหลักหมื่นล้านนะผม
<laughs> หมื่นล้าน
แต่นี้แบบนี้มันฟรีให้ผมนะครับผม แบบนี้มันฟรีนะครับผมคุณ
ไม่ต้องใช้ Robux เลยนะครับได้ฟรีนะครับ
อันนี้ผมพูดจริงนะครับผมถ้าไม่เชื่อคุณก็มาลองเล่นดูนะครับ
ครับมันชื่อแมปเมือง
เฮ้ยเขาเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว เห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อคลิปไปให้ ตอนอธิบายแล้วกันนะ เดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อคลิปแมปไปได้แล้วกันนะ จะ ลงคลิปหรือยังหรือพอ ยังไม่พอ
พอ
5 นาทีแล้วนะ เราเล่นบล็อกแมนรอดีกว่า
เฮ้ยไดโนเสาร์ขี่รถ
เล่นบล็อกแมนรอ วอลเปเปอร์นี้โคตรเท่อะ โซโลอะ
โซโลยักษ์สามดาบไม่ใช่ <laughs> เรื่องอื่นโซโลเรื่องอื่น มาแล้ว ผมจะมาหารถให้คนดูนะครับ
แล้วนะ
ก็
เรื่องอิ่มแล้วยัง ขอบคุณเสียง
เฮ้ยเอ็มนะ ไม่ผักว่าเอา
วิ่งเร็ว วิ่งอย่างเร็ว มันเพิ่ม speed ไปไง speed มาตอนที่100แต่มันจะลดกลายเป็น50อย่างไว
ขอโทษนะครับเมื่อกี้เห็นไปว่าผมไปล้างมือนะครับ
น่าจะไม่เห็นนะครับผม
เฮ้ยใครวะเฮ้ยทำไรเฮ้ยทำไรเฮ้ยเฮ้ยทำไร เฮ้ยไม่ต้องดูแล้วครับเป็นไรก็ไม่รู้ครับไปแล้วครับผมไม่ดูแล้วครับโดนแน่เก็บ เต็มเลย เต็มเลย โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนพวกแกเห็นอะไรบ้างครับ เห็นอะไรบ้างครับพวกแกครับเห็นอะไรบ้างครับเฮ้ยรู้ได้อะไรเฮ้ยรู้ เฮ้ยลองเข้าไปดูในนั้นครับเข้าไปดูในห้องได้ครับ เพื่อนมันเข้าไปในห้องนี้หน่อยครับเข้าไปห้องนั้นหน่อยครับ เข้าไปดิเข้าไปดิ เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
นี่คือเสียงแมวนะครับผม เสียงแมวจากบ้านผมมันมีเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปให้แม่มันก่อนนะครับผมเพราะว่านี่คือลูกแมว
เฮ้ยชิบหายแล้วโดนแน่ โอเคคลิปนี้ก็จบ
นี่คือลูกแมว
ยังไม่จบนะครับแป๊บนึงนะครับผมยังไม่จบนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะไอที่มันเก็บลูกส้มตรงนี้บอกแล้วครับไออันนี้นะครับที่มันเป็นมือออกมาจากในนี้แล้วมันก็เก็บแบบจากตรงนี้แล้วมันก็ แววไปทางนี้นะครับไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ แววไปเลยครับ แววจริงๆนะครับ ลบแป๊บ
ไม่ต้องลบ
มา
ปิดเลย
ครับเอา
นี่ไงมันก็ยังอยู่
จบไปก่อนนะครับคลิปนี้
ยังไม่ได้จบอย่างนั้น
จบยังไง
ไม่ถูก เนี่ยถ้ายังจบอย่างเงี้ยมันยังอยู่แล้วก็กดตรงนี้ไปเลย